ถ้าต้นนี้เฉลี่ยไม่เกินละหกเจ็ดหมื่นนะครับลุงยุทธ
ต้นเดียวเนี่ยนะ
ใช่ร้อยลูกขึ้นละ
ป๊าด
แค่เฉลี่ยแค่ร้อยสามสิบแล้วนะครับเนี่ย ใช่
ประสบอุบัติเหตุฮะ
อ่าอ่าใช่อุบัติเหตุก็เลยทำให้แข้งขาเดินไม่สะดวก แต่ร่างกายไม่สมบูรณ์เต็มร้อยแต่ใจนี่เกิน เกินร้อย
ครับครับ
ที่สามารถทำสวนทุเรียน ได้ถึงขนาดนี้นะครับแล้วก็ได้รับผลสำเร็จ อย่างเต็มที่ ปีนี้ เพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จากจากเดิมนะครับ ก็ สองพัน เตี้ย สองพัน ลูกเนี่ยนะครับจริงๆมันต้องมากกว่านั้น สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพามาเที่ยวสวนอีกแล้วนะครับ ผมอยู่ในพื้นที่ของหมู่บ้านวังไทรทองหมู่ที่เจ็ดตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมมาอยู่กับคุณเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อย
เออผมนายชนะผู้ชุมครับหรือชาวบ้านเรียกตาจ่อย บางที่ก็เรียกตาเดี่ยวครับ
ผลผลิต
ก็ให้ผลผลิตเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
จำนวนทั้งหมดกี่ต้นครับเนี่ย
ร้อยกว่าต้นให้ผลผลิตแล้วเกินครึ่งครับ
เกินครึ่งละ
ครับตอนผมแบกยังไม่คัดก็ เจ็ดสิบห้าแต่ตอนนี้เหลือห้าสิบสามครับ
เหลือห้าสิบสาม
ครับ
สุดท้ายยังหรือยังไม่แน่
ผมว่าผมว่าสุดท้ายแล้ว
สุดท้าย
น่าจะไม่ไม่ไม่หลุดไม่ร่วงอีกแล้ว
เข้าปีที่แปดปีนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
โอ้โหแต่แต่ว่าแต่ว่ากิ่งเขาก็ใช้ได้เนาะ
แบกเยอะครับแต่ว่ามันมันอยู่ในช่วง ครับเดี๋ยวก็ขยายภูอีกรอบนึงฮะอันนี้มันสร้างเมล็ดเสร็จอายุสี่ห้าสิบห้าวัน
คือขั้นตอนต่อไปหลังจากเต้านี้จะประมาณอีกเอ่อกี่กี่วันถึงจะมาขยายภู
นี่ระยะ ห้าสิบห้าถึงหกสิบวันฮะระยะลูกเนี้ย
อ๋อ
รอขยายภูแล้วก็สร้างเนื้อสร้างอะไรอีกรอบประมาณหกสิบวันนะไซส์เนี้ย
อันนี้มันร่วงเหรอ
ครับคนงานขึ้นเป็นเต้ามัน มันโดนลมฮะเนี่ยขั้วฉีกเห็นไหมเห็นไหม
โอ้โห
เออมันเหลือติ่งเดียวไหม
ประมาณหกขีดไหม
ได้ฮะหกครึ่งกิโลกว่า
ประมาณหกขีดเนาะเออครึ่งกิโลกว่าเออนะนั่นแหละประมาณหกขีด
ครับ
แต่การทำใบนี่โหสุดยอดมาก
ใบก็เจอฝนมาเอาไม่อยู่ฮะ
อืมอันนี้พ่นอะไรไปนะด่างๆดาวดาวดาวเนี่ย
อันนี้ไอ แมกนีเซียมฮะ
แมกนีเซียม
เร่งให้ใบชุดนี้แก่ให้ได้เร็วฮะ
อ๋อ อ๋อแน่นอน
ครับ
คือคือคือมีสองอย่างมีเร่งเร่งให้แก่กับบล็อกมันไว้
ครับครับ
อันนี้ทำทั้งสองวิธีไหม
ทำฮะ ต้องต้องควบคุมใบให้เล็กแล้วก็เร่งให้ใบแก่เพราะว่า
ให้ให้ใบแก่
มันจะไม่ได้แย่งอาหารลูกมาก
โอ้ใช่ใช่ อันนี้ถือว่าเอ่ออยู่ อยู่กลางๆ แต่ที่ที่เอาไว้แบกจริงๆเป็นร้อยเลยเหรอ
เอาที่ต้นที่สมบูรณ์ผมแบกอยู่ที่ร้อยสามลูก
ร้อยก็สามลูก <laughs> โอ้ยใครมาน่ะ
เสียยาวเสียยาวสวนทุเรียนหมอนทองฮะ
โอ้ ได้ได้เชิญไหมน่ะ ฮะได้เชิญไหม บุกสวนเลยเหรอ โอ้โห อ้าว มากันหลายคนเหรอ
วันนี้มาหลายคนมาดูสวน
โอ้ปาโถ
นี่มันเริ่มกลางเริ่มเพสลาแล้ว
เออเออ
แต่ว่าลูกเขาก็โอเคลูกโตแล้ว
เนี่ยเรา คือเขาเรียกว่าชมรมผู้ผู้ทำสวนทุเรียน
ครับผม
อยู่ที่ไหนในเขตนี้จะรู้จักกัน
ครับครับ
จะรู้จักกัน
เป็นพันธมิตรกัน
พันธมิตรเอาจริงๆนะการทำอะไรถ้าเรามีพันธพันธมิตรเนี่ยมันมันผลดี
ครับผม
เต็มๆเลยนะ
ครับครับ
อ่าเอ้ยเกิดปัญหาอะไรแนะนำขอคำแนะนำอะไรปรึกษากันได้
ได้ฮะ ก็ดูดูแลกันอยู่สามคน คือทำช่วยกันเลยนะ
ช่วยกันเลยเหรออ๋อ
ฮะเข้าใครมีปัญหาเข้าเช็คตลอด
อ๋อ
เรามีปัญหาเราก็ติดเราบางทีเราก็ให้เขามาดูช่วย
อ่า
แล้วบางทีผมก็ไปช่วยพี่ยาวพี่ยาวมาช่วยผมไปช่วยลุงเพชรลุงเพชรมาช่วยผมอะไรเงี้ย
เออเออเนี่ยอย่าง
ตอนนี้อยู่สามแปลงใหญ่ๆโอระดับ
เออลุงยาวแกก็เขาเรียกว่า ระดับอาจารย์แล้ว
อาจารย์ซื้อแปลแล้ว
อ่าแล้วของแกแต่แต่ละต้นเนี่ย ปีนี้แกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
คาดคาดว่าน่าจะถึงสองล้านนะปีนี้นะ
ใช่ใช่แต่แกไม่แบกนะ
เนี่ยถ้าแบกต้องอย่างผมเนี่ย
อืม
<laughs> แปดปีร้อยลูก
เจ้าของในใจใจเกินร้อยไง
ฮะจะเห็นไหมเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
<laughs> เอาไว้ก่อน
ฮะปีนี้พอเห็นเนื้อก็เอาไว้ก่อน
เอ่อลูกมันจะเล็กก็ช่างมันใช่ไหม เขาว่าเอาไว้เยอะๆนี่มันมันลูกมันจะเล็กเหรอ
ไม่ไม่ไม่ฮะ มันก็อยู่ที่เราขยายก็ ถ้าปกติก็สามโลผ่าขึ้นก็ได้อยู่
ขยาย อ่าอ้าว อ้าวลุงยาวทำไมถือมาอย่างนั้นนะ ล้มฉีกเหรอ
<laughs> ลมลม
นึกว่าเป็นเด็กของเขามา <laughs> โอ้นี้ พี่น้องชาวสวนทุเรียนนะครับในเขตของตำบลซับเปิบนะครับ อย่างลุงยาวอย่างเจ้าของสวนธนพร
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ลุง
เพชรฮะ
ลุงเพชรลุงเพชรนี่แกทำนอกนอกฤดูกาลนะแกขายไปหมดแล้วมั้ง ใช่ไหมลุง
ไม่ถึงสองแสนเนาะ
ฮะ
ไม่ถึงสองแสน
ปีนี้ไม่ถึงสองแสน
ไม่ถึงไม่ถึงถึง
แล้วแล้วปีที่แล้วอะ
ปีที่แล้วก็แสนปลายเอง
ผมตั้งใจจะไปสวนลุงแต่ไม่เคยมีโอกาสได้ไปสักทีหนึ่ง
อ่าไม่ไปไว้
มันมีอุปสรรคเยอะแยะอ่าช่วงนั้นก็ว่าไอ้ข้ามตรงตรงห้วยลำห้วยอ่ะ
เออ
บอกว่าข้ามยาก
สะดวกแล้วเดี๋ยวนี้สะดวกแล้วสะดวกแล้วสะดวก
สะดวกแต่ ทุเรียนไปหมดแล้วไง
ครับครับสะดวกแล้วมันมัน
ไปดูต้นนั้นเหรอ
มันนี่รุ่นรุ่นรุ่นสองเนี่ย รุ่นสองมี
รุ่นสองมีเหรอ
ครับรุ่น
รุ่นสองนี่ไซส์นี้ป่ะ
ไซส์ไซส์ไซส์นี่แหละ
อันนี้หนักนะเนี่ยลอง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 จับไปที่
ไซส์ไซส์ไซส์นี้เล็กกว่านี้ก็มีอ่ะ
เอาประมาณเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณไอ้ พอโลบ่เห็นกันเลยเนี่ย
เฮ้ยอ่ะ
โลไหมโลไหม
เจ้าของมูซันคิง
โลไหมโลไหมโลไหม
ก็ประมาณแปดขีดค่ะ
แปดขีด
ประมาณนั้น เกือบเกือบจะโล
แต่ไปจับดูมันหน่วงๆนะหนักนะเนี่ย
นวงนวง
หนักนะทุเรียน
เออลูกเล็กก็จริงนะ
อืมอืมอืม
ลูกเล็กก็จริง
อืม
ก็ประมาณแปดขีดหรือเก้าขีดประมาณนี้ค่ะ
ถ้าถ้าเป็นผมนะแปดขึ้น
อ่าสงสารคนซื้อ ลูกน้อยไป
อ่าเดี๋ยวบอกก่อนว่าเท่าไหร่
ประมาณแปดขีด
อ่า เห็นไหมผมว่า โลโลก็สองขีด
โลสองขีด โอ้โห
ลูกมันเล็กแต่มันหนักนะน้ำหนักอ่ะ
โอ้โหโลสองขีดเลยอะ
เออ
โอ้จริงด้วยเนาะ
อ่า ท่านผู้ชมนี่นะครับโลสองขีดโลสองสองขีดราคาปัจจุบันที่หน้าสวนก็ร้อยห้าสิบบาท มันหนัก
ใช่ถ้ามันเต็มที่ค่ะ
เออ
ถ้ามันสุกมันโตเต็มที่นะคะ ประมาณ
หนึ่งโลสองขีดไม่มีใครทายถูกเลย
ผมก็นึกว่าสักครึ่งโลเป็นไงนะ
แต่ผมว่าแปดขีดขึ้นอ่ะ
หนักนะเนี่ยตันนะ แต่มันหนักแน่นนะ
เออมันหนักจับดูแล้วมันหนัก
ผมผมตัดได้มีแต่สองโลขึ้นเลย
เอา หาวันรอบนะ
สองโลขึ้น
ไหนพี่ลองมาจับนี่
ถ้าถ้าสมมติยังยังไม่รู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ลองว่าดิถ้าให้เดาอ่ะ
เก้าขีด
เก้าขีดนี่
ประมาณนั้นนะแต่ว่าถ้าผมก็ถ้าผมผมว่าครึ่งโล
เออ
เนี่ยแต่แต่หนักนะ
วันนี้อันนี้ผู้ช่วยเหรอ
ตัด
ช่วย
ผู้ช่วย
ตัดแล้วขายหนักหนักหนัก
เอ๊ะในสายตาที่ลุงยาวมองมองดูเนี่ยโดยโดยรวมนี่เป็นยังไงเขาเขาทำได้ดีไหม
ถือว่าเขารักษาใบได้ดีครับใบเขาหนามากยุทธใช่
ใบ ครับ
อย่างว่าแต่ใบคือห้องครัวครับ ถือว่าโอเค
แต่ว่าเขา เนี่ยเขาแบกแบกเยอะเลยอะ
แบกเยอะเราก็ต้องดูว่าอาหารพอไหมมันอยู่ที่เจ้าของสวนด้วย
อืมแต่แต่ใจใจกล้าจังเลยอะใจใหญ่ใจใหญ่
ใช่ แต่ใจใหญ่ครับ ใช่แล้วใบเขาหนามากถือว่าโอเคเลย
เนาะใบ
ใช่
ดูดูเทียบกับของลุงยาวก็พอๆกัน
ใช่ครับ
แล้วก็กิ่งเขา
แต่ว่ากิ่งเขาจะสมบูรณ์มากเพราะว่ากิ่งเขาไม่เยอะ
ใบ โอ้โห เออ
เขาแต่งกิ่งไม่เยอะแต่ว่ากิ่งเขาใหญ่มากดูแต่ละกิ่งเนี่ย เท่าๆกับขาเลย เนี่ยลูกลูกเสมอกันเลยอ่ะ
เสมอ
ใช่ถือว่าเขา โอ้โหถือว่าโอเคเลยครับ
เอ บี เอ บี
ใช่ใช่
โอ้โห
เป็นก้อนเลยอ่ะ
อันนี้เป็นร้อยป่ะ เจ็ดสิบห้า
ส่วนมากส่วนมากมันมันจะติดข้างบนเยอะครับ
ข้างบนเนาะเนี่ยข้างล่างเนี่ย
ใช่
ข้างล่างผมสอยออกมันลูกเล็กมันไม่ทันนะ
อ๋อ
ที่จริงมันมีสองรุ่นเราไม่เอาเลย
สปริงเกอร์สองตัว
กี่เกตลูกแปดลูกอ่ะโอ้โหเขาแบกเลยอ่ะ
ใบของ ของลุงขนาดนี้ไหม
ใบผมแย่แย่กว่าที่สุดเลยสามส่วนเนี่ยส่วนที่สามแย่กว่าเขาเลย
แย่กว่าเขาหมด
ครับหม้อหม้อหม้อไม่ค่อยดี
แต่ หม้อไม่ค่อยดีหม้อข้าวไม่ค่อยดี
อันนี้ อันนี้เขาหม้อข้าวเป่งๆทั้งเลย
โอ
ของหม้อข้าวของของบ้านไอของผมมันคลอดกระเล็ดเนี่ย
้
หม้อไม่สวย
แต่ยังดียังยังได้ขายก่อนเขา
ครับ
ได้เปรียบตรงที่ว่าทำ
แบบไม่แล้วมัน จะปิดดอกทิ้งถ้าก็แม่กว่าจะเห็นดอกเนาะ
ลำลุงยาวลำต้นก็ใช้ได้ใช่ไหม
พูดใช้ได้เลยครับ
ของแท้ของแท้
ว่าต้นสมบูรณ์มาก
นะฮะกิ่งกิ่งนี่ผม
เนี่ยเหมือนเหมือนตะไคร่น้ำจับอย่างเงี้ยนะ
ใช่แต่ไข่น้ำแต่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ธรรมดา
มันเป็นธรรมชาติของมัน
โอ
ธรรม้ดา
แต่จะให้มันดำถ้าเขียวไม่เป็นไรถ้าดำนี่มีปัญหา
อันนี้อันนี้ test ครับ test กิ่งเดียวสิบสองครับ
อันนี้กิ่งกิ่งเดียวได้สิบสองลูกเหรอ
ครับ test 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 สิบสองลูก
ลองลองทดลองดู
ครับทดลองดูว่าแบบ
คนธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา
ไปนะกิ่งเดียวสิบสองลูกไปนะ อันนี้ก็ร้อยกว่า
โอ้โห
สุดยอดเลยอะ แล้วน้ำเขาละเอียดด้วยน้ำไม่ค่อยโตลุงยุทธ
เออเออเนาะ
ใช่ครับน้ำไม่ค่อยโตน้ำละเอียดคือ
เราต้องดึงน้ำหน่อยฮะ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเปลือกมันจะบาง
กิ่งเดียวสิบสองลูก
แปดก็มี
เป็นเป็นแบบไหน
เป็นเนี่ยถ้าน้ำละเอียดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับ
เนื้อจะบางเอ้ยเปลือกจะบาง
ใช่เปลือกจะบางแต่ถ้าเป็นน้ำจะโตห่างๆเปลือกจะหนา
เนื้อจะเยอะ
อ๋อจุดสังเกตเลย
ครับ ใช่เราไปซื้อทุเรียนเหมือนกันสังเกตดูครับถ้าน้ำน้ำห่างๆอ้วนๆ
น้ำติดน้ำโต
คือเปลือกหนา
ปีนี้ผมปั้นทรงกลมนะผมว่าเอาทรงยาวปั้น
เอ้ยปั้นยังไงวิธีปั้น
ปั้นด้วยปุ๋ยฮะ
อ่ามีปุ๋ยปั้นเนี่ยปั้นให้กลม
ฮะ ครับเดินเดิน ratio ตัว ตัวกลางท้ายสูงไว้
ตัวกลางท้ายสูงไว้
อ่าสูตรไหนก็ได้แต่ต้อง ratio กลางท้ายสูง
เอาแล้ว ปั้นเพื่อให้มันเป็นละกลมเนี่ยกลมมันดีกว่ายาวเหรอ
กลมมัน ผมชอบอ่ะมันทรงมันไม่บิดทรงมันเอ
โซ
บี เยอะ
อ๋อ
ถ้ายาวมันจะบิดถ้าบิดแล้วมันแต่งไม่คืน
เอออยู่อยู่ที่มันจะทำเกรดใช่ไหม
ฮะอันนี้คือเราปั้นทรง เอ บี สังเกตว่าตูดมันจะไม่มียาวแหลมออกมาเลยไหม
อืมเออเออ
พอมันโหดมันจะกลมเป็นลูกชิ้นอ่ะเป็นฟุตบอลเลย แล้วมันจะไม่มีที่บิดไงมันจะเป็นเอ
เออเอ๊ะลุงยาวได้ปั้นไหมได้ปั้นกลมอย่างเขาไหม
บี เยอะ
ผมใส่ผมก็ใส่แปดยี่สิบสี่
เหลือแปดยี่สิบสี่
ใช่ แล้วแต่เจ้าของสวนบางคนชอบยาวก็สิบสองสองสิบเจ็ด
อืม
มันแตกต่างกันยังไงเออเราเราก็
สิบสองสิบสองสิบเจ็ดนี
ส่ว่นต่างอ่ะ
มันอยู่ที่ว่า ถ้าเราใส่เนี่ยตูดมันจะยาว
ทรงนั้นเปลือกจะเยอะ
แล้วจะมาใช่แล้วจะมาเบ่งพูทีหลังแต่ว่าถ้าปุ๋ยยาไม่ถึงมันก็จะเ
อืม
เป็นไอ้
ป็นเข้ไปเลย
กระดูก
เป็นกระดูก ใช่ครับมันเป็นกระดูกคือยาวแต่ไม่มีพู
เนี่ย
เออมันมันจะส่งผลต่อเนื้อเนื้อของทุเรียนใช่ไหม
ใช่เนื้อก็น้อยเปลือกก็จะหนาใ
เนื้อน้อยเหรอ
เออเนื้อน้อย
ช่เพราะว่ามันเบ่งพูไม่ขึ้นใช่แต่แต่ถ้าใส่แปดยี่สี่มันจะกลมกลมแล้วเราเบ่งพูคือมันจะอ้วน
โอ้โหต้องทำให้กลมใช่ไหม
ไอ้นี่เราทำเอาใจเอาใจสายสายลงสายส่ง
เหมือนฟักทองอ่ะ
เออสายเออ
จีนนะ
ใช่ครับ
ของพ่อค้าเอาใจพ่อค้าที่เขา
เออเอาใจพ่อค้าไม่จะเอาใจเรานะ
เออใจเรามันก็
ถ้าน้ำหนักดีก็ลูกยาว
<laughs> ลูกยาวดีกว่า
เออแต่ว่าราคามันจะ
มันอยู่ที่เจ้าของสวนว่าจะใช้ยังไง
ยังไงเราอย่างเงี้ยเราอัพราคาได้ไง เอ บี เยอะไซส์สวยๆหกลูกกล่องเงี้ยเราอัพไปถึงได้ร้อยแปดร้อยห้าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีพ่อค้าเข้ามา ดูมั่งหรือยังมาพูดมาคุย
มีมีฮะมีฮะมาเรื่อยๆฮะแต่ก็ต้องดูหลายๆเจ้าไว้ก่อน
อ่าเนาะเรายังใจใจยังเย็นอยู่
ครับโอ้ไม่ต้องรีบฮะ <laughs> เหลืออีกเป็นเดือน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ขยายเต็มร่างกันน่าจะผ่าที่สามห้าถึงสี่กิโลกว่าฮะ
โอ้โห
อันนี้อันนี้เพิ่งขยายร่างยังอันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งสร้างเมล็ดเสร็จ
อ้าว อาลุงยาว
ขยายภู
นัดใครไว้อะ
โอ้ทีมงานทีมงาน
โอ้ทีมงานวันนี้มาเยอะนะครับมีหลายคนอยู่
โอ้ สวัสดีครับ อันนี้เป็นชาวชาวสวนหรือว่าผู้มา
มาสมสวนทุเรียนเงินล้านเขาค่ะ
ตีหัวหน้าแล้วเขาจะคล้องเดะ
โอ้เจ้าของยังยังนานอยู่เตออย่าลูก
ลงดินเลยพ่อยังลงไปเป็นล้านนะไม่ได้ล้านดิ
ฮะ ฮะ
โอ้
โอ
โอ้
ยจริงๆ
คักแท้
ดกมาก ต้นนี้ดกมาก
อืม
ร้อยกว่าลูก
ทุเรียนเงินล้านสมกับว่าทุเรียนเงินล้านจริงๆอะเนาะ
เออใช่
มันแน่จริงๆเลย
ผมถืออยากให้ไปดูไงมัน
แล้วแล้วฮูได้แสดงว่ามีสวนทุเรียนอยู่เนี่ย
ลุงยาวบอก
อ่า
เขาบอกมา
ลุงยาวบอก
เขาบอกมา
โอ้ลุงยาวเนี่ยโอ้โหเขาอุตส่าห์จะปิดเป็นความลับ มาขายความลับเขาหมดเลย
พยายามยักรู้แล้วเพราะว่าไปบ้านลุงยาวเห็นแกประจำเลยบ่รู้ว่าแกเป็นใครแกต้องมีสวนทุเรียนเพราะแกมาบ้านลุงยาวประจำเนาะ
โอ้
แต่เรามีของดีอักอยู่ในนี้เอง
ในฝักเลยเนี่ย
มีทั้งหมดกี่ต้นของเจ้าเนี่ย
ผมในฝัก
ร้อยกว่าเลยเหรอ
ครับได้ผลผลิตอยู่ห้าสิบ
ผมในฝัก
เจ็ดสิบลูกเจ็ดสิบห้า
โอ้
โอ้รุ่นเดียวกับ
รุ่นนั้นใช่ไหมรุ่นเจ็ดสิบห้า
รุ่นเดียวกับ
ใช่ใช่
ของ
ต้นน่ะ
ใช่
ผู้ใหญ่
ลุงเพชร
ผู้ใหญ่น้อมนะ
ใช่ใช่ครับรุ่นเดียวกันแต่ว่าเขา
ว่าแล้วเขารุ่นเดียวกัน
เออ
รักษาดีต้นเลยก็เลยโต
เอารักษาอย่างไรเนี่ยใบเขี้ยวปีอย่างเงี้ยเอาอย่างซีด
เดี๋ยวต้องไปคุยกับเจ้าของสวน
ก็ตามรอบยาแล้วครับ
ยาอยู่จะเปิดไปแล้ว
อ๋อ เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามแล้วว่าต้องฉีดยาอย่าง
เรื่องเรื่องยาการบำรุงรักษาต้องถามลุงยาวเดี๋ยวนะ
ของดีๆเขานะ
ไม่ต้องให้ลุงยาวไปฉีด
จ้า
เออ
ให้เรามั้ง
อืม
แกแกบ่ห่วงหรอกวิสา
มาดูตัวนี้โอ้โหลือหือเลยนี่
ไม่น้องเตอไม่เอาลูก
เออ แกบ่ห่วงวิสา
ก่อนจะทำมาดูเขาสก่อนนี่วะ
ไป
อืม
เออ
แต่เราทำสเปะสปะมันเสียเวลาเนาะ
ก็ตามตูดคนนี้นะตามก้นคนนี้แหละเห็นเขาได้ดีกันแล้วแล้ว อืมทำไม่เป็นแล้วก็เลยมาตาม
ตอนที่ลุงตัดตัดกี่กี่รอบรอบที่สองใช่ไหม
นี่รอบรอบแรกรอบแรก
รอบแรก รอบแรก
ครับ
ได้ราคาไหม
ราคาผมร้อยห้าสิบบาทไม่มีใครติสักคนเลยผมผมถึงถึงปีนี้ถึงเจ็ดกิโล
เจ็ดกิโลเลยเหรอ
ครับลูกหนึ่ง พันกว่าบาท
โอ้ ไม่อยากเชื่อเลยไม่ได้เห็นกับตาเนี่ย
จำหน่ายหมดแล้ว
ท่านผู้ชมครับก็เป็นที่น่ายินดีนะครับสำหรับ เอ่อเขาเรียกว่า เสียจอยเสียเดียวนะครับเพราะว่าแกก็มาซุ่มทำอยู่ เจ็ดปีแปดปีปีนี้ปีที่แปด คือผลผลิตนี่เราเรามากกว่าทุกปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ครับครับ
มากกว่า
มากกว่า ขึ้นมาสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ปี
มาถึง
ปีกายนี่อยู่ที่พัน พันสามร้อยลูก
พันสามร้อยลูกอันนี้พันสามพันสี่
ฮะปีนี้ ปีนี้ขึ้นมาประมาณสองพันสองพันกว่า
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ
เอา เออคือไม่เอาเลยเอาเอาเอาสามโล
ผ่าสามโลอยู่แล้วเพราะว่า มันมันยังไงก็ผ่าสามโลครึ่งถึงห้าโล
อ่าอ่า อ่าสามโลลุงแพทย์ลองลองคูณในอ่าลูกละสามโลแล้วสองพันกิโลเอ้ยสาสอง
อ่า สองพันลูกอ่ะ
สองพันลูก หก
เท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมคูณให้
นู่นนู่น
อ่าอ่าอ่า
เสมียนเสมียน
มันอยู่ที่ประมาณสองพันลูกสอง
อ่าสองพัน
เท่าไหร่ครับ
พันกว่า
ลูก
สองพันลูกนะ
ครับอ่าตีตีเผื่อ
อ่าลูกลูกละสามโล
สองพันลูก
เผื่อเหลือเผื่อขาด
อ่าเฉลี่ยบวกลบ
คูณ สามเท่ากับหกพัน
หกพันกิโล
ใช่ครับ
อ่าเอาเอาเอาราคาเอ่อต่ำๆหน่อยเอา
ราคา ราคาคูณร้อยสามสิบ
เอาร้อยห้าร้อยห้าร้อยห้าละ
อ่า เนี่ยร้อยสามสิบพอ
ร้อยสามสิบพอ
อ่าร้อยสามสิบ
มันลงตัวดี
แปด
แล้วราคาเก่า
แปดแสน ใช่ครับ
โอ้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 เสีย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 
นี่แค่เฉลี่ย
เฉลี่ยเฉลี่ย
เฉลี่ยเล็กน้อยนะครับ
ถามเรื่องว่าจำนวนลูกเท่าไหร่อ่าคือมาประเมินเรื่องน้ำหนักเท่าไหร่และราคาเท่าไหร่
ข้าวข้าวฮะ
คือจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ อ่าละลาบละล้วงอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่าอยากจะ เป็นการจุดประกายให้สำหรับคนที่อยากจะทำสวนทุเรียนหรือว่ากำลังทำอยู่แต่ยังไม่รับ ยังไม่ได้รับผลนะครับพอมาฟังการสนทนากันก็อย่างน้อยๆก็จะเป็น แรงบันดาลใจจุดประกาย ที่จะสู้นะครับก็สู้ต่อนะครับการทำสวนทุเรียนที่ หลักๆเลยจะต้องมีอะไรบ้าง
เอา มานะความมานะก่อนนะครับที่แรกมานะพยายามคือการ ใจต้องชอบต้องรักก่อนฮะ ถ้าใจรักใจชอบแล้วก็ทำอะไรก็สำเร็จนะ
อืม
แล้วก็ปัจจัยส่งเสริม
อยู่ที่ใจดูที่ใจ
อยู่ที่ใจด้วย
ปัจจัยส่งเสริมคือมันเป็นอะไรที่ลองลองมาก่อน
ถ้าใจไม่รักก็ปลูกไปร้อยไร่ก็ไม่ ไม่ได้ผลอ่ะ
ครับ เรื่องน้ำอันดับหนึ่ง
ฮะปัจจัยส่งเสริม
แล้วเรื่องเรื่องทุนทรัพย์นี่ก็ต้องมี
โอ้ต้องต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮะเพราะฉีดยารอบนึงมันตกประมาณเดี๋ยวนี้ผมฉีดอยู่รอบประมาณ พันห้าห้าวันฉีดรอบนึง
อ่ะเฉพาะปีนี้ตั้งแต่เริ่มทำใบมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยหมดทุนไปเท่าไหร่ผมถามตรงๆอย่างนี้เลย
เอาเฉพาะ เอาประมาณแสนห้า
ประมาณแสนห้า
ครับ
ลุงเพชรต้นทุนประมาณแสนห้าบวกค่าแรงอ่ะสองแสนอ่ะ
ครับ
แต่แต่ที่เราคิดตัวเลขเมื่อกี้ได้กี่แสนนะ
อ่า
แปดแสน
แปดแปดแสน
โอ้ยไม่อยากจะคิด <laughs> ก็
ก็ได้เนื้อในปีนี้ได้เนื้อได้น้ำดีอยู่
ผมสนทนากับเจ้าของสวนเนี่ยนะครับคือผมจะบอกอย่างนี้ คุณจอยนะครับที่เรียกง่ายๆเลยคุณจอยคุณเดียวของวังไทรทองเนี่ย ขอโทษนะครับสุขภาพแกคือเดินเหินไม่ค่อยสะดวก
แข้งขาประสบอุบัติเหตุนะ
อ่าอ่าใช่อุบัติเหตุก็เลยทำให้แข้งขาเดินไม่สะดวก แต่ร่างกายไม่สมบูรณ์เต็มร้อยแต่ใจนี่เกิน เกินร้อย
ครับครับ
ที่สามารถทำสวนทุเรียน ได้ถึงขนาดนี้นะครับแล้วก็ได้รับผลสำเร็จ อย่างเต็มที่ ปีนี้ เพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จากจากเดิมนะครับ ก็ สองพัน เปีย สองพัน ลูกเนี่ยนะครับจริงๆมันต้องมากกว่านั้น เห็นแล้วผมก็ทึ่ง ชื่นชมนะครับในความสามารถ หลักการในการทำสวนทุเรียนก็ คนเดียวก็ได้พูดบอกคุยกันไปแล้วนะครับก็เก็บเกี่ยวเอานะครับบทสนทนา ระหว่างผมกับเจ้าของสวนหรือบุคคลทั่วไปที่มา เที่ยวในวันนี้นะครับมันก็ผมออกตัวทุกครั้ง นะครับว่าผมไม่มีความ รู้เกี่ยวกับทำสวนเลยแม้แต่น้อยนะครับแต่ก็อยากจะนำสิ่งเหล่านี้ให้กับทุกๆคนได้ รู้ได้เห็นได้ชมกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการที่จะเป็นชาวสวนทุเรียนต่อไปนะครับ โอ้หนูอันนี้ยังไม่สุกหนูจะมาทำอะไรเนี่ยจะลองชิมเหรอ
มันตกครับ
ลองลองดมอันนี้มีกลิ่นหอมหรือยัง
หอมครับหอม
หอมเลยเหรอ
ครับ
เราลองจิ้มหน่อยที่จิ้มที่มันนิ่มหรือยัง
แข็งอยู่ครับ
ยังแข็งอยู่
ครับ
เอ่อถ้าถ้ามันแข็งอย่างนี้ไปทำอะไรดี แปรรูป
ทุเรียนกรอบ
ทุเรียนกรอบไปทอดใช่ไหม
น่าปลื้มใจจังเลยตอนนี้
โอ้เอารับแบมือแบมือรับรับเอาทำไมอ่ะ รับดิเดี๋ยวแบมือ <laughs> ท่านผู้ชมครับที่มองเห็นอยู่นี้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นแม่ค้าไม่ใช่เป็นชาวบ้านธรรมดาที่เข้ามาดูนะครับ นี่คือคนที่เขาทำสวนทุเรียนด้วยนะครับเข้ามาดูงาน เอ่อเหมือนกับมาทัศนศึกษามาดูงานการทำสวนทุเรียนเป็นยังไงอะไรเนี่ยมาหาความรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากผู้รู้อย่างเช่นลุงยาวเป็นต้น นะครับรวมไปถึงเจ้าของสวนด้วยนะครับลุงลุงเพชรก็มา ลุงเพชรแกมีวิธีทำให้ออกนอกฤดูกาลนะครับก็เลยได้ขายก่อนเขาหมดเลย ต้นนี้ อ่าให้ดูใบก่อน สุดยอดไหม
โอ้ใบเขียวมากครับ
ใบเขียวมากถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยไหม
เรียบร้อยครับ
อ่าเต็มร้อยนะครับแล้วตอนนี้ไอ้ต้นนี้มันเป็นพระเอก อ่า เสียเดียวแกบอกว่าต้นนี้ลองแบกดู ร้อยร้อยกว่าลูก
โอ้โหไม่มีที่ว่างเลยครับลุงยุทธ
โอ้
ก่อนสองร้อยกว่านะเบิ้งแปลงมันเน่าเหม็นอื้อๆอยู่แถวนั้นมันปิด
ไม่มีที่ว่าง
ตอนตอนติดบอกก็สองร้อยกว่าลูก
เนี่ยแต่ก่อนสองร้อยก็ลูกมันปิดเรื่อยๆ
ลูกมันยังไม่โตพอโตเนี่ยมันขึ้นไม่ได้เลยมันชนหัวหมดเลยเนี่ย
ชนหัวเนาะ
ใช่ครับ
มันปิด
ลูกนี่ก็เฉลี่ยสองโลกว่าถึงสามโลขึ้นละ
เอ่อเจ้าของสวนบอกว่าต้นนี้หนึ่งร้อยกับสามลูกนะครับ อย่างนี้นะถ้าถ้ามันจะ ร่วงโดยธรรมชาติคงไม่ไม่ไม่นั่นแล้วเนาะ คงจะอยู่ละ
ถ้า
ยกเว้นพายุ
ถ้าต้นนี้เฉลี่ยไปเกินละหกเจ็ดหมื่นนะครับลุงยุทธ
ต้นเดียวเนี่ยนะ
ใช่ร้อยลูกขึ้นละ
ป๊าด
แค่เฉลี่ยแค่ร้อยสามสิบแล้วนะครับเนี่ย ใช่
อะไรกันเนี่ยเกียวกาวเกียวกาวโอ้โหอะไรกันนะ
โอ้ยลุงแพ้ก็ตื่นเต้นกันใหญ่นะเห็นไหม
ลูกมาก
โอ้
น่าตื่นเต้นจังเลย
ติดติดทุกต้นครับดูได้เลยครับ
ดูต้นไหนก็โหโหกันจังเลย
มีคำมีแค่สองคำนะโอ้โหโอ้โห
โหนี่หมายความว่าไงวะ โอ้โหนี่หมายความว่าไงผมอยากรู้จังเลยอ่ะ
โอ้หมายความว่า
ตะลึงตะลาน
ยอด สุดยอด
อัน
โอ้มันปิดทิ่ม เฮ็ดเป็นกองไว้ต้น
อันอันอัน
ออกค่ะ
ไทยบ้านเฮาถ้าว่ามันเบิ่งแล้วมันนั่นก็เอิ้นอ่อนสอนนะรู้จักบ่
โอ้อ่อนสอนดี
อ่อนสอนให้ซะบ่
คนอีสานก็ว่าสะอ่อน
เออสะอ่อน
บ่สะอ่อนเออเออ
เออบ้านเฮาก็เอิ้นอ่อน
แมน
มันมันมัน
สอน
แมนแมนแมน
เป็นยังหนูมันร่วงเลย
ก็สนุกสนานนะครับมาเที่ยวสวน ของ คุณเดียวหรือคุณจอยนะครับของบ้านวังไทรทอง
เกสรมันตกมาตรงนู้นนะ
ก็เนื่องจากที่ผมบอกไปแล้วว่าสุขภาพของแกก็จะไม่สะดวกเดินสักเท่าไหร่
เมื่อวานนี้ยายต้อยออกเองเนี่ย
ออกจากลูกต้นเนี่ย
ตอนนี้ก็
เมื่อวานนี้
ส่วนนี้เป็นโรคบ่อยไม่ใหญ่
ถ้าเป็นก็เห็นต้นต้นใดมันเป็นก็คือเห็นเขาเอาเปียกออกหั่นต้นหนึ่งหั่นต้นหนึ่ง
แต่สู้ ของยายมันไม่ค่อยแดงนะ ยายยังไม่ยังไม่สวยยังไหม ต้นสวยจังเลยนะ
อันต้นนั้นให้ซีกลงพุ่นละ
อืม ไปดูกันปีนี้ไปดูว่าโอ้
มันจะไปออกันอยู่รวมกันอยู่นะครับ
หน้า
ไปตุ้มไปโหมกันอยู่ยอดพะนะกิ่งน้อยใดก็ไปตุ้มไปโหม
หน่วยนะที่ปอกาเห็นป่าชอบนะ ตะจิตนะเออ
ยานหรือยังไงถึงต้องได้อยู่หัวรวมกัน
โอ้โอ้ต้นสวยจังเลย สวยต้นงามดี
โอ้ยไม่รู้จะอุทานมาเป็นภาษาอะไรแล้วครับ
ต้นสวยจังเลยเนี่ย
เห็นตะลึงตะลาน ที่ผ่านมาก็ใช้แรงงาน เราเราจ้างแรงงานไหมครับ
ปีกายนี่ทำเองฮะ
ทำเองทั้งหมดเลย
ครับ ปีนี้ไม่ไหว
ไม่ไหว
นะสุขภาพแย่เลยก็เลย เออต้องจ้างมั่ง
มีตังค์แล้วก็ต้องอย่างนั้นเจ๊ใส่มั่ง
เออ ถ้าสมมุติว่ามี พี่น้องชาวสวนหรือว่าพ่อค้าอยากจะมาเที่ยวสวนมาสอบถามอะไรต่างๆเนี่ย ก็พร้อมที่จะให้ข้อมูล
ให้ฮะให้ไม่ไม่ไม่บังกันนะครับ
ครับเดี๋ยวบอกเบอร์โทรศัพท์เลยนะครับ
ครับผมโอ้โห <laughs> ไม่ไม่ค่อยได้รับไม่ค่อยติดนะ
อ๋อ
ฮะ
ถ้าเป็นเฟซนะ
เฟซชื่อชาวสวนรวยทรัพย์ครับ
ชาวสวนรวยทรัพย์
ครับ
เข้ามาดูได้ใช่ไหม
ครับครับครับ
ถ้าติดต่อก็ติดต่อทาง Messenger
ฮะ
ได้
เบอร์เบอร์ก็ได้ฮะ แต่บางทีมันก็โทรไม่ติดเพราะผมเข้ามาอยู่ในนี้มันไม่มีขึ้น
อ่า อ๋อจริงๆท่านผู้ชมต้องบอกอย่างนี้นะครับในเขตตรงนี้มันจะเป็น
เออ อับสัญญาณ
จุดอับของสัญญาณโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆนะครับ
ฮะ แล้วส่วนมากผมจะอยู่แต่ในสวนไง
โอ้ถ้าอยู่บ้านก็สะดวกใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็อยู่ในสวน
อ่าอ่าอ่า
เอางี้เดี๋ยวยกบ้านอ่ะรื้อเลยแล้วมาปลูกอยู่ที่นี่
<laughs> โอ้โห แต่ก็
อ่าโอเคถ้าอย่างนี้นะครับผมแนะนำอย่างนี้ถ้าใครอยากจะมาชมสวนของ คุณจอยหรือคุณเดี่ยวเนี่ยนะครับก็มาหมู่บ้านวังไทรทอง
หมู่เจ็ดฮะ
เลยเลยวัดนะครับเลยวัดมาแล้วก็จะมีทางแยกขึ้น
เข้ามา
อุทยานเออเขาเรียกว่าอนุรักษ์ป่า
ฮะเขาต้องได้น้ำตกบ่อย่าเข้ามาก็ต้องผ่านสวน
เออน้ำตกเขาบ่อหญ้า
เออยังไงก็ต้องผ่านสวน
อ่า ต้องผ่านสวนอยู่ดีครับอ่าโอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีโอกาสดีนะครับที่ได้รับ คำแนะนำจากลุงยาวนะครับว่ามีสวน ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอันซีน ที่นี่นะครับถ้าไม่ตั้งใจมาจะไม่เห็นเลยนะครับเพราะว่าไม่อยู่ติดถนนต้องตั้งใจมาผมไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีที่นี่มีเพชรเม็ดงามๆอยู่ในนี้นะครับ ทางที่จะไปน้ำตกเขาบ่อหญ้า วันนี้ก็ดีใจก็มีพี่น้องที่ เริ่มทำสวนแล้วก็ทำสวนที่ได้รับผลประโยชน์ รับผลผลิตแล้วก็หลายท่านด้วยกัน มาดูมาชมนะครับเราก็จะรักกันนะครับรักกัน ในฐานะที่เป็นชาวสวนด้วยกันนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็น อสอบถามปัญหาอะไรเกิดยังไงแก้ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะ ทำให้ทุกคนได้ชมแล้วก็คงจะสนุกสนานไปกับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็มีแรงบันดาลใจที่จะทำสวนที่มีความคิดอยู่แล้วที่ว่าจะทำสวนทุเรียนก็ศึกษาก็ได้นะครับคลิปนี้จบแล้วครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าทุกคนสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ